กลับมานะครับกับ True Innovation Award นะครับ The New Era นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมาถึงรอบที่ สอง แล้วนะครับกับรอบ Direct Sale นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเราจะเปิดโอกาสให้เจ้าของนวัตกรรมนะครับที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับสามารถนำเสนอนะครับความพิเศษนะครับหรือว่าให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับให้กับทางคณะกรรมการของเรานะครับ
กติกาในรอบ Direct Sale เจ้าของนวัตกรรมที่ผ่านเข้ารอบ จะต้องทำการนำเสนอผลงานต่อหน้าคณะกรรมการภายในเวลา ห้า นาที โดยคณะกรรมการจะยังไม่มีสิทธิ์ซักถามใดๆทั้งสิ้น หลังจากนำเสนอผลงานครบทุกทีมแล้ว คณะกรรมการจะทำการคัดเลือก สอง นวัตกรรมที่ดีที่สุด ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที
ในรอบนี้นะครับเรามีกรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาร่วมตัดสินกันด้วยนะครับรับรองว่าพิเศษแน่นอนครับขอต้อนรับนะครับคุณวัชรากรศรีมาสงเคราะห์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สวัสดีครับ แหมเอาละครับตอนนี้เราจะมาอยู่ใกล้ชิดกันนะครับกับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ Direct Sale นะครับจากสาย A นั่นเองนะครับและเจ้าของนวัตกรรมแรกนะครับก็คือซองบรรจุภัณฑ์ละลายน้ำนั่นเองครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวนะครับกับทางคณะกรรมการนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ในสตูดิโอแล้วก็ทางบ้านด้วยครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อภัควัฒน์ทองนวลจันทร์นะครับ มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับผม
อืมมีเวลาเต็มๆให้เลยครับห้านาทีนะครับขอให้ใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ห้านาทีเชิญครับ
ครับ ครับ ก็จุดเริ่มเลยนะครับ จุดเริ่มจริงๆเนี่ยก็คือตัวหนังปลานะครับ ตัวหนังปลาเนี่ยมันเป็นวัสดุเศษเหลือจากอุตสาหกรรมการแปรรูปสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งทางภาคใต้เนี่ยมีอุตสาหกรรมแปรรูปพวกนี้เยอะมาก ซึ่งตัวหนังปลาตัวนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมถ้าไม่ทิ้งก็จะนำไปขายทำเป็นอาหารสัตว์ หรือไม่ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่งจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นจึงเป็นปัญหาจึงเป็นหัวข้อของทีมงานวิจัยของผมก็คือเราจะสามารถทำยังไงก็ตามให้ ใช้ตัวหนังปลาตัวนี้ให้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ เพิ่มมูลค่าของมันนะครับ ก็ทางงานวิจัยเนี่ยเราพบว่าตัวหนังปลาชนิดต่างๆ พวกนี้นะครับ เราสามารถนำมาสกัดเป็นตัวเจลาตินได้นะครับ เจลาตินเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ สามารถบริโภคได้ แล้วก็ เจลาตินเนี่ยเราสามารถนำมาผลิตเป็นตัวแผ่นฟิล์มนะครับ ตัวแผ่นฟิล์ม ตัวแผ่นฟิล์มของเจลาตินตัวนี้เนี่ยครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพัฒนาเพื่อให้ตัวแผ่นฟิล์มตัวนี้ซีลได้ด้วยความร้อน เมื่อซีลได้ด้วยความร้อนปุ๊บ เราสามารถทำให้มันเป็นซองได้เลยนะครับ ซึ่งตัวซองตัวนี้เนี่ยก็สามารถบรรจุได้ทั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นตัวผงต่างๆนะครับ ของแห้งนะครับ สามารถบรรจุได้ สมบัติเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟิล์มหรือตัวซองเนี่ยสามารถละลายได้ในน้ำร้อน หรือน้ำที่อุณหภูมิเกิน สี่สิบห้า องศาขึ้นไป สมบัติในการละลายก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับ ยิ่งน้ำอุณหภูมิยิ่งสูง ความสามารถในการละลายก็จะยิ่งเร็วนะครับผม
อืม
นี่ละลายแล้วนะครับตัวนี้ละลายแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องกวนเลยถ้ากวนปุ๊บ ตัวเนื้อฟิล์มก็จะ ละลายหายไปเลยครับผม ก็สามารถใช้ทดแทนตัวพลาสติกนะครับที่ใช้สำหรับวัตถุประสงค์แบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวพลาสติกเนี่ยก็ เป็นวัสดุโพลิเมอร์สังเคราะห์นะครับซึ่ง ย่อยสลายทางธรรมชาติได้ยากอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ย่อยสลายได้ด้วยทางชีวภาพได้เลยนะครับแล้วก็รับประทานได้ด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวนี้นะครับถ้าคิดในเรื่องของราคานะครับบางคนคิดว่ามันจะแพงหรือเปล่านะครับเนื่องจากมันทำมาจากวัสดุเศษเหลือดังนั้นค่าของต้นทุนต้นทุนคือวัตถุดิบในการเอามาทำตัวนี้เนี่ยคือเท่ากับศูนย์เลย นะครับก็ต้นทุนจะต่ำมากนะครับที่เหลือก็จะเป็นต้นทุนในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการผลิตต่อหนึ่งซองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ สตางค์เท่านั้นเอง นะครับถ้าเทียบกับคุณสมบัติที่ได้ข้อที่เด่นของมันเนี่ยนะครับก็สามารถเป็นตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
เอาละครับเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับผมนะฮะโอ้โหใช้เวลาได้คุ้มค่ามากครับ แหม ไม่ถึงห้านาทีด้วยนะครับนะฮะโอ้โหอันนี้ก็ดรยุทธเป็นยังไงฮะได้ได้เห็นแล้วรู้สึก
ก็มีคำถามเพิ่มขึ้นอีกสองสามข้อในใจครับ
ครับผมแม่ถ้าเกิดอยากจะถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ต้องให้เขาเข้ารอบต่อไปนะครับ
<laughs>
<laughs> อันนั้นก็แล้วแต่คณะกรรมการของเรานะฮะเอาละครับและนี่นะฮะก็คือเจ้าของนวัตกรรมนะครับซองบรรจุภัณฑ์ละลายน้ำนะครับ ตอนนี้มาถึงนวัตกรรมที่สองแล้วนะครับกับรอบ Direct Sale ของเรานะครับข้าววรางกูรนะครับคณะกรรมการของเราหลายต่อหลายคนครับให้ความสนใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของนวัตกรรมนี้กันเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ อ่ามาแล้วครับ เชิญครับ ก่อนอื่นเลยครับรบกวนแนะนำตัวนะครับให้กับทางคณะกรรมการนะครับแล้วก็คุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมชื่อสิทธิพรมุญนิต เป็นประสาทศัลยแพทย์
ครับผม
อยู่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ
อืมครับผมนะฮะอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะครับนะฮะเอาละครับยังไงใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ขอบคุณครับประเทศไทย มีปัญหาขาดดุลการค้าทางเทคโนโลยี ปีละมากกว่าแสนล้านบาท เนื่องจากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และทางเภสัช ทางการแพทย์ต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยราคาแพง วัตถุประสงค์การประดิษฐ์เราต้องการใช้ข้าวเจ้าไทยนะครับมาผลิตเป็นวัสดุห้ามเลือดภายในร่างกายมนุษย์ ขั้นตอนการประดิษฐ์ เราใช้ข้าวเจ้าบริสุทธิ์นะฮะที่มีมาตรฐานตามเกณฑ์ทางการแพทย์นะครับ เราใช้กระบวนการผลิตภายในประเทศไทยนะครับเติมสามตัวเติมที่มีมาตรฐานทาง เภสัชอุตสาหกรรมและก็ทางห้องปฏิบัติการซึ่งปลอดภัยในร่างกายมนุษย์ การเตรียมเราก็พยายามใช้มาตรฐานทางการแพทย์นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของอเมริกานะครับ แผ่นเจลนี้ไม่ละลายในน้ำเพราะฉะนั้นคงรูปอยู่ได้เมื่อสัมผัสเลือดมันจะทำให้เลือดเนี่ยเกาะตัวนะครับเนื่องจากปฏิกิริยาความเป็นกรดแก่ เลือดจะเปลี่ยนเป็นลิ่มนะครับและลิ่มนี้ก็จะไปกดห้ามเลือดที่บริเวณมีการตกเลือดชั่วคราว จะเห็นเป็นสีดำนะครับ หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบแปด วัน สิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดก็จะหายไปนะครับโดยไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆ อันนี้เป็นการทดสอบจริงในร่างกายมนุษย์นะครับจากการผ่าตัด นะครับในการทดลอง ผู้ป่วยทุกแผนกที่มีอวัยวะอ่อนนุ่มนะครับเราก็จะตัดชิ้นงานนี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับพอดีกับบริเวณที่มีการตกเลือด แล้วก็จะทำการซับเลือด นะครับชิ้นงานสามารถใช้ทำการผ่าตัดได้ใน การผ่าตัดทุกประเภทนะครับเช่น มดลูก ไส้ติ่ง หรือว่าทางทวารหนักเป็นต้นนะครับ หลังจากที่เราเฝ้าติดตามผู้ป่วยมามากกว่าร้อยรายเป็นเวลานานเกินหกเดือนผู้ป่วยทุกราย ปลอดภัย นะครับและไร้ผลแทรกซ้อน ทั้งประเทศไทยมีการใช้สินค้าประเภทนี้ประมาณ หนึ่งแสน ชิ้นต่อปี เป้าหมายการตลาดของเราหวังว่าในปีแรกเราจะโฆษณาเผยแพร่ทดลองให้แพทย์โดยทั่วไปได้ลองทดลองใช้ ปีที่สองคาดว่าน่าจะขายได้ประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทางการตลาด และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
โอ้โห เอาละครับ แม่ ดูเหมือนว่าเตรียมการเรื่องของเวลามาค่อนข้างดีนะครับไม่เกินเวลานะครับแล้วก็ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนด้วยนะครับคุณพลากุ้งเป็นไงฮะ
สำหรับผมนะครับ
ครับ
เมื่อกี้นี้เห็นภาพที่คุณหมอเตรียมมานะฮะ ซึ่งในสายคุณหมอเนี่ยภาพที่ให้ดูเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของธรรมดาทั่วไป
ครับ
แต่ในสายคนทั่วไปเนี่ยโอ้โหกองเชียร์เลยหือ
<laughs>
ไส้
ครับผม
สมอง
โอ้โห
ดูแล้วเสียวแทน
ครับผม
แต่ว่าก็ถือว่าเป็น presentation ที่ค่อนข้างจะตรงนะฮะแล้วก็กระแทกใจมากคือ ชัดๆเลยว่าประโยชน์ของข้าวเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็ค่อนข้างชัดเจน
อืม ครับผม
ครับผม
เอาละครับและนี่นะครับก็คือเจ้าของนวัตกรรมนะครับข้าววรางกูลครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้มาถึงนวัตกรรมชิ้นที่สามแล้วนะครับจากสาย A ของเรานะครับซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมจำกันได้นะครับการ present ของเขาในรอบ At First Sight เนี่ยนะครับทำเอาคณะกรรมการของเราเนี่ยนะครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจตื่นหูมากเลยนะฮะกับเจ้าของนวัตกรรมคูเน่นะครับหอมใหญ่ปรุงรสนั่นเองครับอ้าวเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับ ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวนะครับกับคณะกรรมการของเรานะครับรวมถึงคุณผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านด้วยแล้วกันครับ
ครับผมคมชาญเอกเตชวุฒินะครับบริษัทปกธนพัฒน์จำกัด
เอาละครับมีเวลาห้านาทีนะครับในการนำเสนอนะครับยังไงขอให้ใช้อย่างคุ้มค่าแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับห้านาทีเชิญครับ
ครับขอสไลด์แรกเลยครับ ครับก็เกี่ยวกับคูเน่ของเราเนี่ยมันก็เป็นที่มาของจากเริ่มต้นนะครับในแง่คิดว่าจะทำอย่างไรจากเดิมเนี่ยหอมหัวใหญ่มีปัญหาในเรื่องของเกษตรกรนะครับในเรื่องของการผลิตตามฤดูกาลแล้วก็มีในเรื่องของราคาขึ้นลงตามฤดูกาลมันก็เลยเป็นผลให้เกษตรกรเนี่ยมีปัญหาบางครั้งเนี่ยราคามันตกต่ำทางมอเกษตรเองก็ได้ร่วมกันนะครับทำการวิจัยว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะช่วยตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของการคิดค้นว่าจะเอาหอมหัวใหญ่ไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำอยู่หลายรูปแบบจนสุดท้ายมาคลิกที่เป็นเครื่องปรุงรส การทำเนี่ยง่ายมากนะครับในการเครื่องปรุงรสของเรานะครับเหมือนกับเครื่องปรุงรสในท้องตลาดฮะแต่ท่านเนี่ยต้องเข้าใจว่าท้องตลาดเนี่ยเครื่องปรุงรสเนี่ยนะครับที่เราเราใช้กันอยู่เนี่ย เราเข้าใจว่าเออรสชาติตรงนั้นเนี่ยมันผ่านการแต่งกลิ่นสีรสในการเติมเคมีลงไปเพื่อที่จะให้ต่อมรับรสหรือลิ้นของเราเนี่ยถูกตามรสชาติที่เราต้องการแต่หารู้ไหมว่าข้างในนั้นน่ะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเคมีตรงนั้นก็คือว่าคุณไปซื้อผักปลอดสารในท้องตลาดเสร็จแล้วคุณก็ล้างซะสะอาดเลยสุดท้ายคุณก็มาเติมสารเคมีลงไปมันก็คงไม่ดีกับสุขภาพแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยกตัวอย่างว่าคุณทำไข่เจียว หนึ่งช้อนชาของ คูเน่ ละลายน้ำนิดหนึ่งไข่สามฟองตีทอดกินได้เลยไม่ต้องใส่อย่างอื่น นะครับที่สำคัญคือมัน two in one ที่เราทำแพ็กเกจตัวนี้ออกมาแล้วทำตัวใหม่นี้ออกมา low sodium ตัวนี้สามารถใช้ชงดื่มเพื่อ บำรุงสุขภาพได้ด้วยนะครับมันคือธรรมชาติอันนี้เนี่ยเป็นงานอนุอนุสิทธิบัตรนะครับแล้วก็เราเราได้รางวัลชนะเลิศผ่านมานะครับ เอ่อเครื่องปรุงของเราเนี่ยนะครับมีคุณค่าอย่างไรนะครับก็คือมันป้องกันความเสี่ยงต่อโรคนะครับนี่คือข้อมูลเปรียบเทียบว่าในท้องตลาดเป็นอย่างไรนะครับ ของเราโซเดียมต่ำกว่า
เอาละครับ
เจ็ดร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วครับ ครับผมโอ้โหนะฮะเอาขอเสียงปรบมือก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะต้องการเวลาเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปห้านาทีนะครับในการนำเสนอข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนะครับเอาละครับและนี่นะฮะก็คือเจ้าของนวัตกรรมนะครับคูเน่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงนวัตกรรมชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับกับนวัตกรรมนี้เลยนะครับแท่งสอดยึดในโพรงกระดูกมือชนิดมีรูล็อกนั่นเองครับถ้าเกิดพร้อมแล้วพบกับเจ้าของนวัตกรรมกันเลยครับเชิญครับ เอาละครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอาละครับเชิญตรงนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยครับแม่อยากจะให้แนะนำตัวนะครับกับทางคณะกรรมการของเรานะครับแล้วก็คุณผู้ชมด้วยครับ
อ๋อครับชื่อนายแพทย์สัญญาเนียมปุกนะครับอยู่ที่ภาควิชาออร์โธปิดิกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ครับผมมีเวลาให้ห้านาทีนะครับในการนำเสนอนะครับแล้วก็ present สำหรับนวัตกรรมของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วห้านาทีนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เชิญครับ
ที่มาและที่ไปนะครับก็คือการผ่าตัดของกระดูกฝ่ามือหักแบบเดิมที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันยังไม่ดีพอเพราะว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์อยู่ สองสาม ข้อนะครับเวลาผ่าตัดเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราควรจะให้มีแผลเล็กใช่ไหมครับมีความแข็งแรงมากพอโดยที่ไม่ต้องใส่เฝือกนะครับแล้วก็ตัวเหล็กเองเนี่ยไม่ควรจะนูนขึ้นมาเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกะกะ อันนี้เป็นการยึดกระดูกแบบดั้งเดิมที่ใช้ลวดนะครับสมัยก่อนแล้วเราเราทำกันมานานแล้วครับเป็นร้อยปีแล้วที่เราใช้ลวดยึดกระดูกข้อดีของมันก็คือทำได้ง่ายราคาถูกนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันต้องการการใส่เฝือกเพราะว่ามันแข็งแรงไม่เพียงพอนะครับ ส่วนการยึดกระดูกด้วยเหล็กแผ่นกับสกรูเนี่ยเพิ่งเริ่มมีใช้กันมาไม่นานมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะมันจะให้มันจะให้ความแข็งแรงได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่มันมีข้อเสียคือว่ามันต้องเปิดแผลเพื่อที่จะผ่าเอา เหล็กเนี่ยเข้าไปวางไว้บนกระดูกแล้วใส่สกรูล็อกเข้ามานะครับก็จะทำให้เกิดการติดของเส้นเอ็นแล้วก็มีแผลผ่าตัดชนิดที่ใหญ่นะครับคราวนี้ผมก็เลยทำการศึกษาดูว่ากระดูกของคนเนี่ยมันยาวเท่าไหร่เพื่อที่จะออกแบบนะครับเราก็พบว่าขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของโพรงกระดูกเนี่ยอันที่แคบที่สุดก็คือกระดูกนิ้วชี้นะครับมีมีขนาดความกว้างเนี่ยประมาณสามมิลลิเมตรนะครับเพราะนั้นตัวเหล็กที่เราออกแบบมาแล้วก็เลยมีให้ให้มีขนาดประมาณสาม สามมิลลิเมตรนะครับในส่วนของกระดูกท่อนอื่นเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้นจะสามารถที่จะใส่ได้ นะครับอันนี้ก็ออกแบบโดยวิศวกรจากบริษัทออโทพิเซียนะครับ หลังจากที่เราออกแบบแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้ชมวิดีโอแสดงการผ่าตัดนะครับ อ๋อนี่เป็นกระดูกเทียมนะครับอันนี้เราผ่าตัดให้ในกระดูกเทียมนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เราก็จะกำหนดจุดทางเข้านะครับเปิดแผลเข้าไปนะครับ กำหนดแลนด์มาร์คเพื่อที่จะใช้ แทงเข้าไปอันนี้ก็เราใช้ตัวอตัวแรกนะครับเพื่อที่จะสอดหาตำแหน่งที่จะสอดขยายโพรงกระดูกเราค่อยๆขยายไปทีละนิดนะครับ ก็ขยายไปทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พอขยายได้เสร็จนะครับ เราก็จะเอาแท่งโลหะเนี่ยนะครับเอาแท่งโลหะเนี่ยมาใส่เตรียมไว้นะครับ นะครับแล้วเราก็สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาออกนะครับ
เอาละครับหมดเวลาครับโอ้โห
ครับ
แม้ว่าจะดูไม่จบนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็พอจะเห็นภาพนะครับว่ามีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับและนี่นะครับก็คือนวัตกรรมที่มีชื่อว่าแท่งสอดยึดในโพรงกระดูกมือนะครับชนิดมีรูล็อกนั่นเองครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่า โอ้โห เอาละครับหลังจากผ่านมาสองรอบด้วยกันนะครับตั้งแต่ at first sight นะครับแล้วก็ direct sale นะครับตอนนี้เนี่ยจากสี่นวัตกรรมนะครับเราคัดเลือกเหลือเพียงแค่สองนวัตกรรมเท่านั้นนะครับที่จะเข้าไปลุ้นกันต่อนะครับในรอบต่อไปนั่นเองนะครับบอกได้เลยครับว่าเข้มข้นแบบสุดๆเลยนะครับและคณะกรรมการของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหกว่าจะตัดสินกันออกมาได้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างหนักใจกันพอสมควรเลยนะครับตอนนี้มาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับว่าสองนวัตกรรมนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับได้แก่นวัตกรรมใดบ้างนะครับเริ่มที่นวัตกรรมแรกครับ นวัตกรรมที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับก็คือ ข้าววรางกูลครับ เชิญเลยครับโอ้โห แม่ ดังๆเลย ยินดีด้วยครับเชิญตรงนี้เลยฮะโอ้โห แม่ ตื่นตาตื่นใจผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าคลิปนะฮะหรือว่าภาพการผ่าตัดหรือเปล่าฮะที่โดนใจคณะกรรมการของเรานะฮะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับนะฮะเอาละครับและอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับได้แก่ คูเน่หอมใหญ่ปรุงรสครับ โอ้ ยินดีด้วยครับเชิญครับ โอ้โห ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสองนวัตกรรมนะครับตัวแทนจากสาย A นั่นเองนะครับแต่ว่าแหมดีใจด้วยในขั้นแรกแต่ว่าต้องไปลุ้นกันต่อในรอบต่อไปด้วยนะครับตอนนี้อยากจะถามทางคณะกรรมการหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับกับสองตัวแทนจากสาย A นะครับผมขอเริ่มจากดรยุก่อนแล้วกันครับนะฮะเป็นยังไงครับ
ครับก็อยากจะชื่นชมทั้งสองท่านเลยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของนวัตกรคือ
ครับผม
มีการเอาเทคโนโลยีที่ที่ไม่ใช่แค่คิดเองอยู่คนเดียว
ครับผม
แต่มีการเอาไปหาหลักฐานอ้างอิงนะครับมีการใช้งานวิจัยเข้ามาช่วย
ครับผม
และที่สำคัญคือถ้าสังเกตสองท่านในการ present เนี่ยจะ บอกได้เลยว่ากลุ่มผู้ที่ใช้นี่คือใคร
ครับผม
วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนการตลาดคือมองครบเลยก็
ครับผม
ชื่นชมทั้งสองท่านนะครับครับผม
ครับผมนะฮะน่าลุ้นครับแล้วก็ในรอบต่อไปเนี่ยนะครับก็จะมีความดุเดือดมากยิ่งขึ้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคณะกรรมการของเราทั้งห้าท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ งานหนักยังรออยู่อีกเยอะเลยครับนะฮะแต่ว่าวันนี้ได้ลุ้นกันแบบเต็มที่เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับในการถ่ายทำของเรามหาวิทยาลัยกรุงเทพ และกลับมาติดตามนะครับการแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดนวัตกรรมกันได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกัน บ๊ายบายเจอกันครับ ขอขอบคุณ ซี พี Cisco และตราช้าง
Go Bananas!